เมื่อวันที่ 20 มกราคมที่อาคารคอนโดมิเนียมย่านสุขุมวิท 39 แขวงคลองเตยเหนือเขตวัฒนากรุงเทพพลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถผู้บัญชาการกองบังคับการสืบสวนสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวนำกำลังตรวจค้นทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวจีนโดยสามารถจับกุมผู้ต้องหา 10 รายซึ่งเป็นบุคคลตามหมายจับจีนจำนวน 6 รายพร้อมของกลางคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก 16 เครื่องโทรศัพท์มือถือ 79 เครื่องซิมการ์ดโทรศัพท์ 167 อันอุปกรณ์กระจายสัญญาณเครื่องส่ง OTP อุปกรณ์ที่ใช้ทำเว็บพนันออนไลน์กว่า 300 รายการนาฬิกาหรู 14 เรือนสมุดบัญชี 10 เล่มรถยนต์ 3 คันและรถจักรยานยนต์ 1 คันโดยของกลางทั้งหมดอยู่ระหว่างการตรวจสอบพลตำรวจตรีพันธนะเปิดเผยว่าศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับการประสานจากสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนในประเทศไทยให้ช่วยติดตามจับกุมและส่งตัวผู้ต้องหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ซึ่งหลบหนีคดีฉ้อโกงประชาชนผ่านโทรศัพท์จำนวน 17 รายโดยมีกองบังคับการสืบสวนสอบสวนสตม.เป็นผู้ประสานการปฏิบัติและสามารถสืบทราบผู้ต้องหากลุ่มดังกล่าวที่หลบหนีเข้ามาพำนักในประเทศไทยจึงได้ขอศาลอนุมัติหมายค้นทั้ง 4 จุดในวันที่ 20 มกราคม พุทธศักราช 2565 โดยมี 2 จุดเป็นห้องพักในชั้น 3 และชั้น 20 ของอาคารดังกล่าว ส่วนอีก 2 จุดอยู่ในพื้นที่กรุงเทพจากการตรวจค้นพบว่าผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมได้เปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์และการทำธุรกรรมทางการเงินร่วมด้วยโดยทำการโอนเงินจากประเทศจีนเข้ามาและโอนเงินส่งไปอีกทอดเพื่อนำเงินออกซึ่งเป็นบัญชีจีนทั้งหมดส่วนผู้เสียหายคาดว่ามีหลายร้อยคนโดยเป็นคนจีนทั้งหมดนอกจากนี้ยังพบว่ามีผู้ต้องหาตามหมายจับหลบหนีออกนอกประเทศไปก่อนหน้านี้แล้วจำนวน 2 รายโดยชุดสืบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีอยู่ในประเทศไทยต่อไปพลตำรวจตรีพันธนะกล่าวอีกว่าจากการขยายผลเบื้องต้นพบว่ากลุ่มผู้ต้องหาดังกล่าวมีเว็บไซต์การพนันออนไลน์หลัก 6 เว็บพบเงินหมุนเวียนมากกว่า 100 ล้านบาทต่อเดือนและทราบว่ากลุ่มเครือข่ายเบื้องหลังในชั้นที่ 1 และ 2 โดยกลุ่มผู้ต้องหาดังกล่าวทำหน้าที่เป็นฝ่าย call center และมีหน้าที่ดูแลในด้านธุรกรรมการเงินเข้ามาอาศัยที่คอนโดมิเนียมดังกล่าวประมาณ 5 เดือนถึง 1 ปีทั้งนี้ทราบว่ามีคนไทยที่เชื่อมโยงกับกลุ่มดังกล่าวโดยทำหน้าที่เป็นตัวแทนเช่าห้องพักราคาเดือนละ 50,000 บาทซึ่งอยู่ระหว่างการขยายผล Inside Police Time หนุ่มบชนรายงาน
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็น่าจะทำเรื่อง ดูเรื่องเงินตอบลูกค้าเกี่ยวกับเรื่อง call center กับเรื่องเว็บพนันนะครับ อย่างเว็บพนันก็อย่างที่น้องบอกนะครับว่า ทำอยู่หลายเว็บด้วยกัน แล้วก็ยังมีเว็บย่อยอีก
ค่ะเขาได้ค่าจ้างอะไรยังไงเท่าไหร่อะคะ
ก็ค่าจ้างตั้งแต่ 20,000 ถึง 50,000 นะครับเท่าที่สอบถาม
50,000คือทำระดับไหนทำหน้าที่อะไร
ก็คง ตอบแอดมินแล้วก็มีความรู้ความสามารถแล้วก็อยู่นานพวกนี้ก็เบื้องต้นเนี่ยยังไม่ให้รายละเอียดนะก็เจอทรัพย์สินพวกนาฬิการถยนต์อะไรพวกนี้
คือเป็นระดับหัวหน้า
ครับเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเชื่อว่าอย่างนั้น
หมายถึงว่าหัวหน้าระดับไหนคะหัวหน้าของที่อยู่ณตรงนี้อีกทีนึง
หัวหน้าของกลุ่มพวกนี้ครับเพราะว่าไอ้ตรงนี้ เป็นหัวหน้าระดับไหนเนี่ยเราต้องประสานกับทางจีนเพราะว่าเราก็สืบสวนว่าตัวอยู่ที่ไหนเราก็ทำการตรวจค้นจับกุมในเบื้องต้น
ยังเหลือผู้ต้องหาที่มีหมายจับจีนอีกกี่คนที่เราต้องตามตัว
ประมาณ10 กว่าคน
เราเจอเบาะแสของพวกเขาเหล่านี้หรือยังคะ
ก็มีจากข้อมูลหลักฐานบางส่วนเนี่ยเดินทางออกแล้วบางส่วนก็ยังไม่มีหลักฐานว่าเดินทางออก
ที่จุดอื่นๆเจออุปกรณ์ลักษณะนี้เหมือนกันไหมคะ
คล้ายกันครับคล้ายกัน
เยอะขนาดนี้
ไม่เยอะไม่เยอะที่จุด2คนก็เจอไม่เยอะเจอคอม2-3 เครื่องครับแล้วก็โทรศัพท์ประมาณนั้น
ที่เห็นเนี่ยเบื้องต้นก็เป็นเจ้าหน้าที่ในการดูแลเรื่องของ call center อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นหัวหน้าที่ดูแลด้านการเงิน ในส่วนนี้นะครับยัง ไม่สามารถตอบได้ว่าทั้งหมดอยู่ในระดับไหนของกระบวนการที่เหลือประเทศจีน
เงินที่หลอกจากเมืองจีนจะเข้าบัญชีม้าในจีนหรือว่าม้า ในประเทศไทย
บัญชีทั้งหมดเป็นบัญชีจีนครับตอนนี้นะครับ
อยู่ที่เมืองจีน
ใช่ครับ ท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ได้สั่งการให้ขยายผลโดยละเอียดณปัจจุบันที่เราขยายผลตอนนี้นะครับเราพบว่ามันมาจากเว็บไซต์หลักทั้งหมด6เว็บนะครับ6เว็บนี่คือเว็บไซต์หลักที่มีการ ใช้ในการทำงานออนไลน์ในประเทศจีนแต่ละเว็บมีการแตกสาขาออกไปอีกจำนวน6 7 หรือ 10 อย่างน้อยนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบในประเด็นนี้ก็ขอยืนยันว่าในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเราทำงานในด้านนี้อย่างเต็มที่แล้วก็สิ่งที่อยากจะนำเรียนว่าเราทำงานร่วมกับจีนมีการขยายผลให้จีนนั้นเนี่ยจีนก็ทำงานร่วมกับเราด้วยรวมถึง ในการให้ข้อมูลในส่วนของ คนจีนที่กระทำความผิดที่หลอกลวงคนไทยด้วยครับก็ขอบคุณสื่อมวลชนที่ ให้ความสนใจแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ในด้านนี้ด้วยครับ